สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเรื่องแผนแพลนเรื่องเงินนะคะ อยู่กับจอยโสภาชันทารุไมยค่ะ สัปดาห์นี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยกันถึงชีวิตหลังเกษียณ คุณผู้ชมคิดว่าหลังเกษียณคุณผู้ชมอยากทำอะไร บางคนบอกว่าโอ้อยากปลูกผักอยากทำสวน อยากเลี้ยงหลาน อยากไปอยู่ต่างประเทศ แต่บางคนบอกว่าไม่อ่ะโหมันดูเยอะวุ่นวายอยากไปอยู่วัด แต่คุณผู้ชมคิดว่าสุขอ่ะอยู่ที่ใจ หรือสุดท้ายแล้วอยู่ที่เงิน นี่ โจหัวมาแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า เออ มันเป็นไก่กับไข่เนาะ จะจะเอาสุขอยู่ที่ใจมันก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน หรือจะเอาสุขอยู่ที่เงิน มันก็อยากมีความสุขทางใจด้วยเหมือนกัน หาคำตอบกันดีกว่าค่ะว่าสุขหลังเกษียณเราจะสุขที่ใจหรือว่าสุขที่เงินกันนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของดรกฤษฎาเสกตระกูลค่ะ ที่ปรึกษาคณะกรรมการของสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะแล้วยังเป็นอดีตรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกันด้วยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ค่ะ
ฮะ
จั่วหัวแบบนี้ต้องให้ต้องให้อาจารย์ให้คำตอบเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทุกคนอยากมีความสุข
อืม
ยิ่งเป็นสุขหลังเกษียณด้วย
อ่า ครับผมเห็นด้วยนะพอดีตัวเองเป็นนักการเงินเวลาบอกว่าสุขสุขอยู่ที่เงินผมก็ผมก็เห็นด้วย <laughs> เพียงแต่ว่าบอกว่าไม่ใช่บอกว่าเราบ้าเรื่องเงินเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนสมัยทำงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการวางแผนทางการเงินเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีรูปอยู่รูปหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมแห่งชีวิต
ค่ะ
มุมหนึ่งน่ะจะเป็นเรื่องกายมุมหนึ่งเป็นเรื่องใจนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องการเงิน
อืม ค่ะ
เอ่ออันรูปเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเรารักษาเขาเรียกว่าสมดุลของทั้งสามมุมเนี่ยคือสามสามเหลี่ยมมันมีสามมุมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าลองลองนึกถึงภาพเนี่ยบางคนเนี่ยทำงานจนร่างกายทรุดโทรมหรือโชคไม่ดีแบบร่างกายไม่ไม่ดีเนื่องจากว่าเวลาเราทำงานเราก็ต้องเอาทั้งร่างกายทั้งจิตใจออกไปเนี่ยนะฮะอันนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินตามมาถูกไหมเพราะทำงานหาเงินไม่ได้บางคนก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาทางกายแต่ว่ากุ้มใจมีแบบว่าปัญหา
อืม อืม
ปัญหาเรื่องอื่นอะในที่ชีวิตแล้วก็ทำให้แบบว่าจิตใจแย่อันนี้ก็ทำงานไม่ได้ก็ร่างกายก็ไม่ไหวด้วยตามมาแล้วก็การเงินก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ได้ว่าใช้เฉพาะคนเกษียณแล้วผมว่าตลอดชีวิตเลยเราต้องรักษาสมดุล
ค่ะ อืม ปัญหาเรื่องเงินอีกอืม ค่ะ โอ
นะของชี้วิตอันอันเนี้ยก็เลยว่าเวลาเริ่มต้นบอกว่าหลังหลังเกษียณผมคิดว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ยังสำคัญ
ค่ะ
เพียงเพียงแต่ว่าแต่ก่อนเราเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมฮะเราก็ทำงานบางทีสิบหกเลยใช่ไหม
จริงจ้ะ
ใช่ไหมเรานอนแค่แปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างผมเนี่ยผมจะบอกว่าโอเคเราเราพอเกษียณนี่พูดเฉพาะในส่วนเกษียณเนาะพอวันนี้มาเรื่องหลังเกษียณก็ถ้าถามผมเนี่ยชีวิตมันก็จะว่างมากขึ้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่ามีงานทำก็ช่วยทำให้เราอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าผมคิดว่ายังไงไม่ไม่เท่ากับตอนที่เรา
ไม่เหงา อืม ทำงานประจำจริงจังอืม
เรายัง ทำงานประจำพอหลังเกษียณเนี่ยเราก็มีเวลามากขึ้นเพราะฉะนั้น กายก็ยังต้องใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะคิดดูอะไรที่ต้องเกี่ยวกับเราต้องนอนถูกไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมก็สำหรับผมเนี่ยก็ผมคิดว่าผู้สูงอายุหลายคนก็ใช้เวลาในการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเงี้ยนะครับดูแลใจก็ต้องดูแลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะระหว่างที่เราดำเนินชีวิตไปเนี่ยมันต้องใช้เงินไงหลังเกษียณก็ต้องใช้เพราะฉะนั้นถ้าต้องบอกน้องๆไปก่อนเลยคือถ้าก่อนเกษียณเนี่ยไม่วางแผนมาให้ดีอ่ะชีวิตจะมันมันก็จะเหนื่อยหน่อยใช่ไหมก็คิดว่าสุขที่เงินผมเห็นด้วยแต่ว่ายังไงก็นึกถึงภาพสามเหลี่ยมของผมนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะ
ควรเป็นสามเหลี่ยมที่มุมเท่าๆกันไม่โยกไปด้านใดด้านหนึ่ง
ใช่เพราะต้องพยายามแต่ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็โย้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าต้องรักษาให้ดี
อืม เอ่อระหว่างทางนะระหว่างทางแต่ว่าสุดท้ายแล้วควรจะเป็นสามเหลี่ยมที่สวยงามทั้งสามมุม
ใช่ครับ
แต่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมที่สวยงามทั้งสามมุมได้อะ
ใช่ครับ
มันต้องมีการวางแผนกัน
ถูกต้อง
ถ้าพูดถึงจากประสบการณ์อาจารย์ก็ได้ หรือว่าจากสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบัน อาจารย์คิดว่ากว่าเราจะเดินทางไปจนถึงวัยเกษียณของเราอ่ะ หลายคนบอกว่ามันก็ต้องมีเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหวัง เหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมาย มีการเดินที่มันผิดพลาดไปบ้าง ทำให้แผนบางทีเราอาจจะทำไม่ได้ตามอย่างที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ อาจารย์คิดว่าคนส่วนใหญ่อะ ถ้าเขาจะผิดพลาดในเรื่องของการใช้เงิน
อืม
ก่อนที่เขาจะไปถึงวัยเกษียณ ส่วนใหญ่เขาผิดพลาดเรื่องอะไรจ๊ะ
อันนี้เราต้องย้อนไปวิชาวางแผนทางการเงินของเรานะ ซีเอฟ
ค่ะ
พี เนี่ยถ้าเราทำมาต่อเนื่องอย่างอย่างเช่นเวลามันผิดพลาดเนี่ยแน่นอนมันผิดพลาดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำหนึ่งไม่เรียนรู้เลย
อืม ค่ะ
ไม่รู้เรื่องนี้เลยเอาอย่างบางคนสมมติว่าไปลงทุนโดยที่ตัวเองก็ขาดความรู้อย่างเงี้ยแล้วเอาเงินทั้งหมดในชีวิตไปลงโดยคาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนสูงอะไรเงี้ยโดยที่ไม่นึกถึงความเสี่ยงอย่างเงี้ยเวลาผิดพลาดผิดพลาดมาก
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องย้อนกลับไปถ้าตั้งแต่ต้นเนี่ยค่อยๆสะสมมาแล้วก็เรียนรู้มาอันนี้ผมว่าจะปลอดภัย
ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้น่าสนใจนะคะ เพราะเริ่มต้นจากการขาดความรู้เลย
อืม
พอขาดความรู้เริ่มต้นแบบนี้ปุ๊บทุกอย่างมันผิดพลาดหมดเลยอาจารย์
ใช่มันไปลงอะไรก็ผิดพลาดเพราะขาดความรู้ใช่ไหมขาดทักษะอะไรอย่างเงี้ยมีบางอย่างถ้าถามนะอาอาจจะมองว่าผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดก็ได้อาอย่างเช่นเรื่องบางคนเนี่ยจะเห็นความสำคัญของเรื่องประกันอันนี้ผมอยู่ภาคตลาดทุนนะแต่ว่าผมพูดให้แทนในทางภาคประกัน
อืม ค่ะ
ชีวิตประกันวินาศภัยเนี่ยอย่างเช่นเราบอกว่าตัวเราเองเนี่ยไปเผชิญอุบัติเหตุสมมติเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราต้องรักษาพยาบาล
อืม
ใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเป็นคนที่เขาเรียกว่าสวัสดิการไม่ครอบคลุมนะ
ไม่เออ ไม่มากพอ
อ่าอย่างเงี้ยมันถึงจะเห็นผลว่าเออเนี่ยถ้าเราจริงๆรายรับลบรายจ่ายแล้วมีเงินออมอะแต่ก่อนเราก็เงินออมเราก็เก็บไปเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรารู้จักบอกว่าโอเคเนี่ยบางอย่างเราต้องจ่ายออกไปในการเป็นเบี้ยประกันเพื่อจะคุ้มครองเฉลี่ยความเสี่ยงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกเวลาเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่ต้องไปดึงเขาเรียกว่าทรัพย์สินอะไรที่ตัวเองมีอยู่มาจนเกือบหมดอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
หรือบางคนเนี่ยไปพบกับเรื่องทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถึงจะถึงจะรู้ซึ้งถูกไหมพอเราเป็นลูกแล้วเราต้องดูแล
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อันเนี้ยผมไม่คิดว่ามันอาจจะไม่เรียกว่าผิดพลาดแต่ว่ามันอาจจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ในชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นผิดพลาดก็อย่างที่เราเห็นทั่วไปอย่างเช่นเรื่องมิจฉาชีพอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมารบกวนเราบ่อยๆแล้วบางทีพลาดพลั้งไปใช่ไหมครับมีเรื่องการลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้ถูกหลอกได้ง่ายหรือว่าไม่มีการกระจายความเสี่ยงอะไรแบบนี้โดยที่คาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนสูงอะไรแบบนี้
ค่ะ อืมอืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ที่เกิดขึ้นระหว่างทางได้นะครับหรือบางคนแบบว่าลูกต้องเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเงินออมมีไม่พอเนี่ยต้องไปกู้ยืมมาแล้วกลายเป็นเป็นปัญหาไปกู้ยืมนอกระบบอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็น่าเห็นใจถูกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าศาสตร์เรื่องการวางแผนทางการเงินเนี่ยมันมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราไม่ได้เป็นเรื่องยากจนเกินไปอ่ะผมคิดว่าถ้าคนไทยเข้าใจเรื่องตรงนี้จริงๆผมเคยพูดคำหนึ่งว่าเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจระดับครัวเรือนเนี่ยเข้มแข็งและนี่มันก็เป็นฐานรองรับให้เศรษฐกิจของประเทศเข้มแข็งด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้เราบ่นกันเยอะเรื่องหนี้ครัวเรือนใช่ไหมที่สูงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่สูงมาก
เอออย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอางี้ เดี๋ยวให้อาจารย์ลองฉายภาพแต่ละประเด็นที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ว่าจะมีแนวทางในการแก้กันยังไงก่อนทีละเปลาะก่อนอย่างเรื่องของความไม่รู้ ทุกคนบอกโอ้ความไม่รู้แก้ง่ายอาจารย์ก็ทำให้รู้
อืม
แต่จริงๆมัน มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าคือความรู้เนี่ยสะสมได้ผมคิดว่านะค่อยๆเริ่ม
ค่ะ อืม อืม
เอ่อมุมหนึ่งก็คือเป็นอาจารย์มาด้วยเนี่ยต้องสอนเรื่องการลงทุนเนี่ยลองนึกถึงภาพเนี่ยผมก็ผมผมเวลาเรานึกถึงเด็กนักศึกษาสาขาการเงินก่อนแล้วกันจริงๆเรื่องการเงินก็สำหรับทุกคนเนาะแต่ว่าสาขาการเงินเข้ามาเนี่ยต้นเทอมสมมติคุณไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ค่ะ เออเออเออ <laughs> ค่ะ ค่ะ
หน้าที่เราก็คือว่าสมมติว่าเขาเรียนสามหน่วยกิตสี่สิบห้าชั่วโมงเนี่ยเราต้องมีหน้าที่ทำให้เขาเนี่ยสมมติว่าทำข้อสอบได้พอมีความรู้ที่จะสอบผ่าน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันจริงๆการเรียนมันไม่ใช่แค่สี่สิบห้าชั่วโมงหรอกมันเรายังมีเวลาสะสมอะไรเยอะแยะตลาดหลักทรัพย์เราก็มีพวกองค์ความรู้พวกนี้ค่อยๆเรียนได้
ตลอดชีวิตน่ะอืม ค่ะ
นะฮะมันมีวิธีใช่ไหมฮะว่าจากที่เรารู้สึกความรู้เราไม่มีเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นสมมุติเราสอนเรื่องอ่าการเงินขั้นพื้นฐานสำหรับตัวเองเนี่ยเหมือนเรื่องการวางแผนการเงินที่เราพูดเนี่ยผมคิดว่าแค่บอกเขาว่าชีวิตคุณเนี่ยคุณมีงบดุลชีวิตของคุณนะคุณมีงบรายรับรายจ่ายของชีวิตคุณนะแค่คุณเข้าใจตรงนี้คุณก็จะเห็นสถานะการเงินคุณแล้วเวลาเริ่มต้นพอเดินทางไปเรื่อยๆที่บอกว่าชีวิตเราต้องสะสมเนี่ยเราต้องเห็นงบดุลเราเปลี่ยนไปงบรายได้รายจ่ายเราต้องเปลี่ยนไป
อืม อืม ค่ะ
ในทางที่ดีแล้วในทางที่ดีไม่ได้ว่าอยากมีมากๆเฉยๆมันเอาไปตอบเป้าหมายทางชีวิตของเราเช่นว่าเมื่อผ่านไปห้าปีผมจะต้องส่งลูกเข้าเรียนใช่ไหมผมมีเงินส่งเบี้ยประกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความรู้ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เสียหายมันจะทำช่วยทำให้พัฒนา
อืม
ไอ้งบการเงินของชีวิตของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็จะแบบว่าไม่ไม่ได้ยากอันนี้ผมคิดว่าเข้ามาเรียนได้แต่ของสมาคมก็ได้
<chuckles> ค่ะ เออ จริงๆ คือถ้าขอแค่อยากเรียนรู้ มันสามารถที่จะเรียนรู้ตั้งแต่ต้นแล้วค่อยๆทยอยสะสมไปได้ แต่เมื่อกี้ประเด็นหนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าก็คือการซื้อประกันเป็นการวางแผนไว้นั่นแหละ แต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเรื่องของประกันจริงๆแล้วอะพูดเหมือนง่ายจ้ะ แต่ว่าพอเวลามีตัวแทนจะมาขายปุ๊บ ที่เคยเจอนะคือไม่เอาไม่อยากคุย
อืม
หรือว่าตอนที่เราแข็งแรงดีอยู่ อุ้ยอย่ามาคุยเรื่องประกันเลย เหมือนที่อาจารย์ว่าเงินทิ้งเปล่าไง
อืม
แต่พอเวลาอายุมากขึ้นเริ่มไปหาหมอ เริ่มแบบเออมันก็น่าจะมีเนาะ แต่พอตอนนั้นปุ๊บเบี้ยมันสูงไง
อืม เบี้ยแพง
หรือถ้าอายุมากขึ้นเขาไม่รับนะคะ
อืมอืมอืม
เออ สถานการณ์แบบนี้เราแก้ยังไง
อันนี้มันก็ต้องถ้ามาแก้ตอนปลายก็จะค่อนข้างยากถูกไหมฮะที่ที่จริงอ่ะการการทำประกันเนี่ยช่วยเฉลี่ยความเสี่ยงทำให้เวลาเกิดสมมติว่าเราจ่ายเบี้ยไปสองสามหมื่นเอ่อเวลาเกิดเหตุขึ้นมาใช่ไหมเขาก็ไม่ได้คืนเราแค่สองสามหมื่นอ่ะหมายถึงว่าค่าสมมติค่ารักษาพยาบาลมันแสนหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันอาจจะคุ้มครองเพราะว่ามันดึงจากของคนอื่นมาทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะก็ถึงเวลาเราก็ต้องไปเอาทรัพย์สินของเรานั่นแหละออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมมันทีนี้ไอ้ทรัพย์สินตรงเนี้ยเวลาไปลบหนี้สินมันก็คือความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเมื่อเราเราใช้สินทรัพย์ออกไปใช่ไหมความมั่งคั่งเราก็ลดลง
อืม
แต่ว่าเราก็จำเป็นเพราะชีวิตมันต้องรักษาไปก่อนเราก็ต้องไปลดเป้าหมายอื่นลงหรือเลื่อนเป้าหมายอื่นลงไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอันนี้ถือว่าเป็นเอาแก้ก่อนแก้ pain point ก่อนในการที่เราจะไปสู่ชีวิตหลังเกษียณหรือว่าไปสู่ปลายทางที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเกษียณด้วยความสุขหรือเกษียณด้วยสุขด้วยเงิน
อืม
เอาสุขด้วยความสุขก่อนสุขด้วยใจก่อนอาจารย์คิดว่าสุขด้วยใจหลังเกษียณมันต้องทำอะไรบ้างอาจารย์มันต้องปลูกผักไหมมันต้องทำสวนไหมมันต้องเลี้ยงหลานไหม
อันอันนี้เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างอย่างผมเนี่ยสมมติว่างานอดิเรกผมชอบอ่านหนังสือกำลังภายในอ่าเพราะเป็นคนโบราณเนี่ยอาจจะดูซีรีส์ก็ดูบ้างใช่ไหมแต่ว่าหมายถึงว่าชอบอ่านเป็นตัวหนังสือเป็นผ่านยุคแบบหนังสือบูลิมอะไรแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ เอออาจารย์ทำอะไรบ้าง เออ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ผมก็มีเวลามากขึ้นที่จะได้อ่านนะฮะแต่แต่ผมอะอยากบอกอย่างนี้ว่าตั้งมาเชื่อมโยงกับตอนหลังเกษียณก็คือว่าเงินเนี่ยต้องแบ่งเป็นก้อนๆเงินเก็บของเราเนี่ยความมั่งคั่งของเราเนี่ย
อืม อืม ระหว่างที่เราจะสุขทางใจด้วยขอเก็บเงินระหว่างทางไว้ด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเราอยากจะสมมติว่าไปสุขทางใจโดยการไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันต้องเราต้องเมื่อไหร่ที่เราเก็บเงินเอาไว้ตรงก้อนนั้นเนี่ยเวลาเราใช้อะเราจะเสียดายน้อยลง
อืม
นะฮะถ้าถ้าผมแบ่งว่าตอนผมสะสมมาแล้วให้นึกถึงภาพว่าตอนก่อนเกษียณเราต้องทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
หลังเกษียณเนี่ยผมคิดว่าเงินจะต้องใช้เนี่ยถ้าแบ่งเป็นก้อนๆให้มีความสุขเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือหนึ่งก้อนแรกก็คือเพื่อการดำรงชีวิต
ค่ะ
ซึ่งก้อนเนี้ยผมมาพบว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ว่าเยอะมากนะ
อืม
หนึ่งก็คือหลังเกษียณการดำรงชีวิตหมายถึงว่าการกินอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
เราคงไม่ไปกินบุฟเฟ่ต์ทุกวัน
กินอยู่ อ่าไม่เลยแล้วก็อายุเยอะขึ้นกินน้อยลงใช่ไหม
<laughs> เออ
ไม่ไม่มีใครกินเยอะเลยครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยกินแบบธรรมดาเลยนี่แหละเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเอาสรุปแล้วตรงเนี้ยไม่กี่ตังค์
อืม ก้อนนี้ก้อนแรกไม่เยอะ
ใช่แล้วเสื้อเสื้อผ้าอะไรผมคิดว่าเราอ่ะมีเยอะมากจนเขาเรียกว่ามันจะเป็นขยะแล้วนะ
อืม อืม
เราเราก่อนเราจะถึงสุดท้ายของชีวิตผมว่าเราต้องพยายามคลีนออกไปนะผมว่าหลังเกษียณเนี่ย
ค่ะ
อ่ะอันแรกนี่ดำรงชีวิตดำรงชีวิตเนี่ยผมว่าค่ากินเนี่ยสำหรับผมนะถ้าไม่ได้ว่าต้องออกสังคมเยอะมากเนี่ยยังน้อยกว่าพวกค่าค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอ่าอะไรแบบเนี้ยผมว่าตรงนั้นน่ะคือคือแต่ว่าเราก็ต้องเอาก็รวบมาเนี่ยบอกว่าเอาสมมติเราต้องใช้
อืม ค่ะ อืมอืม
สองหมื่น สามหมื่น เราก็ต้องมีก้อนตรงเนี้ยสำหรับดำรงชีวิต
ค่ะ
ก่อนเพราะชีวิตต้องอยู่รอดก่อนก้อนที่สองนี่ก็คือเพื่อการรักษาพยาบาล
ค่ะ
อย่างที่บอกฮะถ้าช่วงก่อนเกษียณคุณสะสมมาโดยการซื้อเบี้ยประกันหรืออะไรมาเนี่ยมันก็จะคุ้มครองเราไปอย่างของผมเนี่ยส่วนใหญ่เพราะว่าผมทำมานานเนี่ยมันเป็นยุคแบบว่าไปครบตอนอายุแปดสิบถ้าผมยังอยู่ถึงก็หลังแปดสิบผมก็ค่อยจ่ายเองอะไรเงี้ยนะ
อืม <chuckles> ค่ะ
อ่าก้อนที่สองเนี่ยก็คือต้องเก็บสำหรับตรงนี้ซึ่งถ้าเรายังมีเงินออมที่จะจ่ายเบี้ยหลังอายุหกสิบเนี่ยทำไปเพราะเราต้องคุ้มครองตรงนี้
อืม
ก้อนที่สามเนี่ยผมมองว่าจะมีความสุขกายสุขใจแล้วก็สุขการเงินเนี่ยคุณต้องมีก้อนสำหรับความรื่นรมในชีวิต
อืม
อ่าความรื่นรมนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดำรงชีวิตแล้วนะอ่าอย่างเช่นอยากไปเที่ยว
ค่ะ เงินซื้อนิยายอยู่ก้อนนี้ไหม
อ่า อ่าใช่อยู่อยู่
<chuckles>
คือคือคือมันไม่ต้องซีเรียสถึงขนาดว่าอุ๊ยบัญชีเนี่ยต้องมาแยกยิบย่อยนะแต่ว่ายังไงควรจะแบ่ง
อาๆ ค่ะ
ควรจะแบ่งนะฮะถ้าแบ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าเฮ้ยเราเราเข้าใจแล้วว่าต้องอยู่ยังไงก้อนที่สี่เนี่ยก็คือเพื่อความสุขใจอ่ะคือสมมุติว่าโดยการไปทำบุญ
อื
อ่าไปเพื่อปฏิบัติทำอะไรแล้วถ้ามันจะต้องเอ่อเราไปเราคงไม่ไปอยู่วัดฟรีๆเนาะก็อาจจะต้องมีบริจาคมีอะไรอย่างเงี้ยครอบคลุมไปถึงให้หลานให้ลูกให้อะไรก็ว่าไป
ม อืม
แล้วก้อนสุดท้ายถึงจะเป็นเรื่องมรดกเพราะตรงนั้นมันก็คือตรงบั้นปลายชีวิตแล้ว
ค่ะ อา
ผมผมคิดว่าถ้าทุกคนเห็นภาพว่าตั้งแต่ก่อนเกษียณเนี่ยพอเดินทางมาถึงจุดหกสิบปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเราเกษียณหกสิบแล้วกันจริงๆบางคนก็บอกว่าเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะแต่จริงๆเราต้องนึกถึงภาพว่าไอ้ก้อนเท่าไหร่เท่านั้นเนี่ยถ้าเราสามารถแบ่งปันมา สี่ห้า อย่างอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้แหละบรรลุแล้วชีวิตก็มีความเสี่ยงลดลงอ่ะผมคิดว่าอย่างเงี้ยถึงจะมีความสุข
ค่ะ จริงๆแล้วแต่ละก้อนไม่ได้ต้องเท่ากัน
ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน
มากบ้างน้อยบ้างก็ได้หมดแต่ว่าจะคิดว่าก้อนที่สองจะน่าจะเป็นก้อนเยอะสุดอะก้อนรักษาพยาบาล
ใช่ ก้อน อ่าอันนี้อันนี้ก็อย่างที่บอกอะว่าถ้าทำประกันมาเนี่ยตรงเนี้ยจะปลอดภัย
อืม
อย่างนี้ช่วยช่วยเชียร์เรื่องประกันเยอะนะ <laughs> พูดรอบนี้นะคือ
<chuckles>
คือโอเคถ้าไม่มีเราก็ดึงจากทรัพย์สินเรานั่นแหละอ่าเราก็ค่อยไปลดเป้าหมายอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่แต่คนบางทีใช้คำว่าอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยไม่ถูกต้องนะอันนี้คืออยู่อย่างพอเพียงไม่ได้แปลว่าอยู่แบบอัตคัด
ค่ะ อ่า อ่า
ถูกไหมแต่ถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเนี่ยความพอเพียงของแต่ละคนก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม แต่อย่างที่อาจารย์บอกพอแยกมาเป็นห้าก้อนแล้วเนี่ย บางคนจะบอกว่าถ้ามีพอก็อยากจะแยก แต่ถ้ามีจำกัด หาได้ตัดค่าใช้จ่ายอย่างแล้วมีจำกัด มันอาจจะไม่ได้พอถึงห้าก้อน เรา เราลดทอนก้อนไหนได้ไหมอาจารย์ ก้อนมรดกไม่ต้องหรอก เดี๋ยวลูกไปหากินเองในอนาคตอย่างเงี้ยได้ไหม
อืมอืม ก็ก็ได้ก็แต่ว่าหนึ่งก็คือต้องดำรงชีวิตก่อน
อ่า ก้อนแรกต้องมี
ดำรงชีวิตก่อนอันนั้นอันนั้นอ่าโอ้โหเราอุตส่าห์ทำงานอย่างนี้จ่ายภาษีอย่างนี้แล้วชีวิตบั้นปลายเราจะแบบว่าไม่มีตังค์แต่ว่าอย่าดูหมิ่นเงินน้อยนะคือ
เออ ค่ะ
คืออย่างเช่นว่าเงินคนชราที่เขาให้เงินประกันสังคมที่แบบว่าได้เป็นอ่าบำเหน็จรายเดือนบำนาญรายเดือนเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็รวมรวมเข้าไว้ซึ่งอันเนี้ยอย่างน้อยก็ทำให้เราดำรงชีวิตได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ารักษาพยาบาลเราไม่ได้สะสมมาส่วนหนึ่งก็คือต้องใช้บริการของทั้งภาครัฐใช่ไหมแล้วก็จ่ายเองบางส่วน
ค่ะ อืม
อ่าก็พอได้ลื่นลมก็ลดลดบ้างมีเท่าที่เท่าที่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากไปยุโรปก็อาจจะลดมาเหลือเอเชียอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
เอออย่างเงี้ยครับจริงๆชีวิตมันมีแค่นี้แหละแต่ว่าผมแนะนำว่าเนี่ยถ้าจัดสรรเงินได้อย่างนี้ชีวิตจะมีความสุขขึ้นคลายความกังวลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ คือแค่ลดทอนใช่ไหมอาจารย์ มันมีก้อนไหนที่ตัดได้เลยไหม เหมือนเมื่อกี้ที่แอบแซวว่าก้อนมรดกตัดได้ไหม หรือว่ายังไง หรือว่าจริงๆแล้วมีก็ได้แต่แค่ลดทอนลงมา
ใช่ผมว่าลดทอนได้เพียงแต่ว่าอย่าให้บั้นปลายอ่ะมันหลายคนเนี่ยยังมีหนี้สินอยู่เลย
อืม
อ่า ซี เอฟ พี เราสอนสินทรัพย์ลบหนี้สินคือความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของคุณเนี่ยงบดุลของคุณหลังเกษียณคุณยังเต็มไปด้วยหนี้สินอ่ะ
ค่ะ อืม
อันเนี้ยจะอยู่ด้วยความไม่ใช่อะไรบางทีลูกก็กุ้มใจไปด้วยถูกไหม <laughs> พ่อแม่ไม่มีมรดกให้ยังมีหนี้สินเหลืออยู่อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่ได้มีเงินจะหยอดทั้งห้ากระปุกนี้เลยนะคะแต่ทิ้งท้ายด้วยหนี้สิน
ใช่ใช่
แต่ว่าอ่ะ อันนี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ ว่าทำยังไงเราถึงจะมีทั้งความสุขในช่วงชีวิตหลังเกษียณ แล้วก็ในระหว่างที่มีความสุขอ่ะ เราสามารถที่จะค่อยๆทยอยหยอดกระปุกในห้ากระปุกนี้ไปให้ให้พร้อมๆกันได้นะคะอาจารย์
ใช่ครับ
แต่ว่าบางทีหลายคนบอกว่าโอ๊ยเกษียณเหงา
อืม
ไม่มีอะไรทำ ลูกหลานก็ไม่มีจะให้เลี้ยงก็ไม่ได้จะไปรื่นรมเพื่อนฝูงก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคน
อืม
บทบาททางสังคมของเรา
อืม
เราควรจะวางตัวยังไงดีอาจารย์ เพื่อให้เราไม่ซึมเศร้า อันที่หนึ่ง อันที่สองคือให้เราได้มีบทบาทที่อยากจะมีความสุขด้วยอ่ะ มี มี มีชีวิตหลังเกษียณที่ไม่เงียบเหงาเกินไป
อืมคืออย่างเมื่อกี้ที่บอกอะฮะว่าจะจะไปปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยทุกคนน่ะหางานอดิเรกผมจะเรียกว่างานอดิเรกแล้วเนาะเพราะหลังเกษียณมันไม่ควรเป็นงานประจำแล้วอาจอาจจะไม่ได้เทียบกับเออบางคนที่เขามีธุรกิจส่วนตัวแล้วเขาสามารถทำไปได้ตลอดชีวิตอันนี้พูดถึงคนทั่วๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าหลังเกษียณเนี่ย
อาจารย์จะทำอะไร อาจารย์ทำอะไรบ้างหลังเกษียณที่แบบ
ผมว่าอันหนึ่งที่คน หกสิบ ต้นๆเนี่ย
ค่ะ
คือพอหัวโขนมันมันไม่มีเนี่ย เออผมว่าหลายคนคงเคว้งคว้างนะอันนี้อันนี้อันนี้พูดตามตามตรงนะว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนมาตลอดชีวิตอะพอไปเฮ้ย
ใช่ ค่ะ อืม อืม
ไม่มีใครมาหาเราแล้วแต่ก่อนนี่ศูนย์ว่าทำงานยัง
อืม ใช
น้องนึงมาหามาถามเรื่องงานอะไรตอนนี้ไม่มีแล้ว
่เออ ค่ะ
แรกๆก็ผมว่าคนต้องต้องปรับสภาพก่อน นะอันนี้ผมก็พ้นพ้น stage stage นั้นมาแล้ว
ค่ะ
ผมผมคิดว่าหนึ่งต้อง อ่าคิดว่าเราทำอะไรที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขอ่ะอย่างแรกเนี่ยผมใช้เวลากับการ ดูแลร่างกายเพราะผมก็นึกถึงไอ้สามเหลี่ยมนั้นของผมถูกไหม
อืม
อ่าถ้าผมวางแผนมาดีๆแล้วแต่ร่างกายผมก็ต้องดูแลเพราะฉะนั้นในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเนี่ยถ้าใครเจอผมเนี่ยผมยังเดินผ่านอาคารตลาดทรัพย์ไปที่ฟิตเนสตรงฟิตเนสเฟิร์สเนี่ยเพราะว่าบ้านอยู่ซอยสามเนี่ย
ค่ะอืม
ผมตื่นตีสี่นะอันนี้อันนี้แล้วแต่แต่ละคนอันนี้ลองเล่าเล่าให้ฟังว่าเออผมผ่านมันมาได้ยังไงผมก็ตื่นตีสี่แล้วผมก็ทำนู้นทำนี่ทักตีห้ากว่าผมก็เดินออกมาเดี๋ยวนี้ฟิตเนสเปิดหกโมงผมเจอเทรนเนอร์หนึ่งชั่วโมงแล้วผมก็ออกเองอีกหนึ่งชั่วโมงแปดโมงผมอาบน้ำอาบท่าแล้วผมก็เดินเดินกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา อืม
ถ้าเรามีเขาเรียกว่าเป้าหมายแบบว่าเราแข็งแรงเนี่ยชีวิตมันเวลามันก็จะผ่านไปได้ถูกไหมแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าคนอื่นต้องเหมือนผมนะบางคนอาจจะตื่นมารดน้ำต้นไม้เอ่อเรามีเป้าอันนี้ก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันอย่างเช่นว่าอาจได้ไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ออกกำลังบางคนก็ ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทำความสะอาดบ้านคือเราต้องนึกถึงว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยแบบมีตำแหน่งบริหารแล้วทำงานบ้านไม่ได้อันนี้ออกเท่ากับออกกำลังนะแต่บางคนก็ผมคิดว่าถ้าเขามีงานข้างนอก
อืม ค่ะ
เช่นงานอาสาสมัครหรืองานช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งต้องเอาตามความถนัด
อา ค่ะ
อย่างอย่างผมเนี่ยผมก็จะช่วยบางมหาวิทยาลัยนะเป็นกรรมการอะไรบ้างมันก็จะมีการประชุมอะไรอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าใช้เวลาได้เป็นประโยชน์มากขึ้น
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเวลาในการอ่านกำลังภายในผมก็ยังมีอยู่ใช่ไหมเวลาจะดูซีรีส์
อื ม <chuckles>
เราก็อาจจะติดตามข่าวสารบ้านเมืองดูราคาหุ้นอะไร
อา
อันนี้เวลาก็จะผ่านไปได้
ค่ะ
ผมผมคิดว่ายังไงก็ตาม เป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าอย่างก่อนหน้า ถ้าหลายคนมีลูกมีอะไรก็เป้าหมายอาจจะส่งลูกเรียนเห็นลูกเรียนจบลูกแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอหลังเกษียณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำหรับเราแล้วแต่บางคนมีหลานมีอะไรก็เลี้ยงหลานอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องวงจรชีวิตตามปกติ
อืม ค่ะ
นะฮะที่ที่เป็นห่วงอย่างเงี้ยก็ต้องย้อนกลับมาเรื่องสุขภาพอ่ะคือคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อื ม ๆ
ที่เวลาบอกไปโรงพยาบาลแล้วผม โอ้คนคนแก่บ้านเราเยอะนะ คือตอนนี้เหมือนกับว่าร้อยคนเดินมา
ค่ะ เราเป็นสังคมสังคมผู้สูงวัยแล้วจัง
เอ่อมากกว่าสามสิบคนเนี่ยเป็นคนสูงอายุ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง อันนี้ต้องพูดเป็นเรื่องโครงสร้างประเทศเนาะคือหนึ่งต้องส่งเสริมให้มีประชากรไทยมากกว่านี้
ค่ะ
สองก็คือทำให้คนที่หลังเกษียณเนี่ยอยู่ได้นานและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้
อืม
อย่างเงี้ย อันนี้เขาเขาก็เป็นห่วงกันนี่แล้วแล้วอันนี้ผมเล่าให้น้องๆฟังเนี่ยว่าในฐานะเกษียณไปแล้วเนี่ยมีบางคนบอกว่าช่วงหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยร่างกายก็ยังแข็งแรงยังยังทำอะไรได้หลายอย่างนะจะไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบ
เป็นต้นไป
เจ็ดสิบขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มแล้วล้มหายตายจากอันนี้พูดไปตามธรรมชาติว่ามันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เราก็เขาเรียกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนี่น่าเป็นห่วง อันนี้ถ้ามองเป็นประเทศอะมองเป็นทั้งคนไทยก็ไม่ยอมมีลูกกัน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าเราอันนี้มันมีผลนะต่อความมั่นคงของประเทศนะฮะมีเรื่องค่าใช้จ่ายถูกไหมพอคนแก่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อืม ใช่ อันนี้เอามา มาปิดจ็อบกันกับ กับเทปนี้ด้วยคำถามที่ถามว่าสรุปแล้วใน
<laughs> ครับ
ในมุมของอาจารย์นะคะ สุขหลังเกษียณของอาจารย์เลยนะ อาจารย์สุขด้วยใจหรือสุขด้วยเงิน
อย่างที่บอกอ่ะผมว่าสามเหลี่ยมแวบขึ้นมาในหัวอีกแล้วใช่ไหม
<laughs>
ความสุขหลังเกษียณของผมก็คือสร้างสมดุลระหว่างสุขกายสุขใจแล้วก็สุขการเงินแล้วสุขมันพอมันสัมพันธ์กันเนี่ยมันมันมันเอาอะไรนำไม่ได้อะ
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมอ่าคนที่มีเงินน้อยก็ไม่ใช่ว่าสุขไม่ได้เวลาเวลาบอกแบบเนี้ยผมผมเป็นนักการเงินผมเคยคำนวณแบบว่าเฮ้ยถ้าผมอยากใช้เดือนละสามหมื่นบางคนก็บอกอาจารย์เยอะไปอ่ะใช่ไหมแต่ว่าสามหมื่นอ่ะเราใช้ไปสามสิบปีอันนี้เราคนเรียนอันนี้ต้องบอกกดตัวเลขมูลค่าเงินตามเวลานะกลับมาเงี้ยผมต้องการใช้
ค่ะ ค่ะ
สามหมื่น ไปสามสิบปีหรือสามร้อยหกสิบเดือนเอาผลตอบแทนสัก
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกันถ้าหาได้อย่างเงี้ยผมต้องเก็บณวันที่อายุหกสิบอ่ะเจ็ดล้านอันเนี้ยไป
อืม
ไปพูดกับคนประชาชนทั่วไปไม่ได้เพราะว่าบางคนโอ้โหตั้งเจ็ดล้านเอามาจากไหนแต่แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่บอกว่าเอาเอาเจ็ดล้านก็ได้แต่ว่าถ้าคุณค่อยๆสะสมมาใช่ไหมอันนี้อยู่ที่ประกันสังคมอันนี้อยู่ที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม อืม ค่ะ
หรืออยู่ที่กบขเงี้ยอันนี้เป็นเงินที่คุณออมเองอันนี้อยู่ใน
อืม
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของเดิมอะไรอย่างเงี้ยพอรวมเนี่ยถามว่า สามหมื่น อยู่ได้ไหมอ่ะอยู่แบบให้มีความสุขก็อยู่ได้
อืม
แล้วเอาไปใช้ทำอะไรก็ห้ากล่องที่ผมพูดอ่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยเราห้ามอดตายนะดำรงชีวิต
<laughs> ก้อนแรกต้องเรียน
สองถ้าเกิดว่ารักษาพยาบาลเอ่อมันก็พอได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลื่นลมบ้างเออมากน้อยตามแก่กรณี
อืมอืมอืม ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เลยบอกว่าให้สมดุลแล้วกันผมไม่คิดว่าอะไรต้องต้องนำอะไรแต่ถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญ
อืม ใช่ตอนนี้สรุปอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือฟังจากที่อาจารย์แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆคือเราไม่ต้องเลือก
ครับ
เพราะสรุปสุดท้ายหลังเกษียณเราอยากมีความสุขแน่นอนทุกคนอยากมีความสุขแต่ความสุขต้องใช้เงิน
ใช่
และพยายามที่จะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมที่สมดุลให้ได้
อืม
นะคะชีวิตก็จะมีความสุขได้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากสำหรับวิธีการสำหรับแง่คิดแล้วก็รวมไปถึงมุมมองด้วยไม่ต้องทำหลังเกษียณค่ะคุณผู้ชมเพราะบางทีมันอาจจะไม่ทันหรือเห็นตัวเลขบรรทัดสุดท้ายหลังเกษียณแล้วเดี๋ยวเป็นลมรีบทำก่อน
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ตั้งแต่ตอนนี้เลยใส่เงินหยอดไปห้ากระปุกอย่างที่อาจารย์ว่านะคะและสุดท้ายเราจะได้เกษียณด้วยความสุขเกษียณได้ด้วยมีเงินอยู่จนถึงวันวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณจอยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งตอนนะคะที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเพราะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกนะคะเราอยากจะใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุขค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ